สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจฉันฉันได้พบเธอ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาพบกับคุณครูน้ำนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์นะคะ ในระดับปฐมวัยนะคะ ในสัปดาห์แรกนะคะของภาคเรียนที่สองนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่อง การคมนาคมค่ะ การคมนาคมนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูน้ำให้เด็กๆนะคะ ได้ฟังเพลงการคมนาคมกันแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ไปเรียนรู้ว่าการคมนาคมคืออะไรนะคะ งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การคมนาคมหมายถึงนะคะ หมายถึงการติดต่อไปมาถึงกัน โดยการขนส่งด้วยยานพาหนะนั่นเองค่ะเด็กๆ หรือการส่งข่าวสารต่างๆ ระหว่างท้องถิ่นต่างๆนะคะ เริ่มจากระหว่างหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศเป็นต้นนะคะเด็กๆ งั้นเรามาดูยานพาหนะกันค่ะว่ายานพาหนะหมายถึงอะไรค่ะ ยานพาหนะนะคะของการคมนาคมนะคะ ยานพาหนะนะคะ หมายถึงวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิต ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายขนส่งได้นะคะ ยานพาหนะส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นยานพาหนะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่น จักรยาน รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถไฟ หรือเครื่องบินเป็นต้นค่ะเด็กๆ ยานพาหนะนะคะ ก็มีอยู่สามทางด้วยกันนะคะ ก็คือ ยานพาหนะทางอากาศ ยานพาหนะทางบก และก็ยานพาหนะทางน้ำนั่นเองค่ะ เด็กก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าการคมนาคมคืออะไร และยานพาหนะคืออะไรและมีทางอะไรบ้างนะคะ และวันนี้ครูน้ำมีกิจกรรมนะคะ กิจกรรมฉันจะไปยังไงเอ่ยนะคะ เราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะเด็กๆกรรมฉันจะไปได้ยังไงเอ่ยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตอบคำถามนะคะว่าเด็กๆจะไปได้ยังไงใช้ยานพาหนะอะไรในการไปนะคะ ให้เด็กๆตอบให้ผู้ปกครองฟังนะคะ งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ จะไปได้ยังไงเอ่ยนะคะ ให้เด็กๆเลือกยานพาหนะที่เหมาะสมกับการเดินทางไปร้านค้าหมู่บ้านค่ะเด็กๆ เด็กๆลองเลือกดูสิคะว่าเด็กๆจะเลือกอะไรระหว่าง เครื่องบินแล้วก็ รถจักรยานยนต์ค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ถ้าเราไปร้านค้าใช่ไหมคะ เราก็ ใช้ยานพาหนะโดยใช้ จักรยานยนต์นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆเลือกยานพาหนะที่เหมาะสมกับการเดินทางไประหว่างประเทศ ระหว่างเครื่องบินและ รถจักรยานยนต์ค่ะ เด็กๆจะเลือกอะไรนะ ถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศ ต่างประเทศนี้ก็ไกลแสนไกล เด็กๆควรจะเลือกยานพาหนะอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ก็คือเครื่องบินนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆไปดูต่อไปกันเลย ภาพต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเลือกภาพยานพาหนะที่เหมาะสมกับการเดินทางข้ามทะเล เด็กๆคะ ฉันจะไปได้ยังไงเอ่ย ถ้าเรา เดินทางข้ามทะเล เด็กๆจะใช้ยานพาหนะอะไร เลือกยานพาหนะอะไรคะ ระหว่าง เรือมีเจ้าหนูนะคะ แล้วก็มีรถยนต์นะคะ อ่า เด็กๆเลือกช่วยคุณน้ำหน่อยเลยว่าเราจะไปทะเล เราข้ามทะเลเนี่ย เราจะไปได้ยังไง ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ เราต้องใช้ยานพาหนะคือ เรือนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมฉันจะไปได้ยังไงเอ่ยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็ก เด็กๆเลือกยานพาหนะที่เหมาะสมกับ คำถามที่คุณครูน้ำนำมาให้ทั้งสามข้อแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ งั้นเราไปดูกิจกรรมสำหรับเด็กๆที่เด็กต้องทำในวันนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมของหนูในวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดภาพยานพาหนะ ที่เหมาะสมกับการเดินทางไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆเนี่ยจะเลือกใช้ยานพาหนะอะไรนะคะสำหรับในการเดินทางมาโรงเรียนนะคะ และให้เด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กถ่ายรูปนะคะ ลงในไลน์กลุ่มอัลบั้มของตัวเองด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ ในความหมายของการคมนาคม ความหมายของยานพาหนะคืออะไรนะคะ และในวันพรุ่งนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูน้ำเช่นเดิมนะคะ ในเรื่อง การคมนาคมทางอากาศค่ะเด็กๆ แล้วมาพบกับคุณครูน้ำใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ